สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ช่วงที่จังหวะดาวอาทิตย์ย้ายราศี ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีมาสถิตภพพันธุ นะคะ ดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือน มรณะนะคะ จะสถิตภพนี้ตั้งแต่ 14 เมษายนไปจนถึง 15 พฤษภาคม นะคะ ช่วงนี้ชาวมังกรหลาย ๆ ท่านนะคะกำลังจะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลง หลาย ๆ สิ่งหลายอย่างนะคะ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยของชาวมังกรในหลาย ๆ ท่าน นะคะ ทุกสิ่งอย่างในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของโชคชะตา นะคะ ส่วนช่วงนี้เอาเรื่องของงานก่อน บางท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน การโยกย้ายงาน การออกงาน การเปลี่ยนงาน การได้เริ่มต้นงานใหม่ ๆ โอกาสใหม่ ๆ นะคะ โอกาสใหม่ ๆ ก็จะนำพาโอกาสการเงินมาให้ ใครรอการปรับโปรโมท ปรับโยก ปรับย้าย ก็จะมีโอกาสได้ปรับโยก ปรับย้าย บางท่านจะมีโอกาสได้ย้ายงานไปอยู่ที่ไกลๆ งานทางไกล อาจจะต้องได้ไปไกลบ้านด้วยเช่นกัน ธุรกิจนะคะ ธุรกิจบางธุรกิจจะนำพาการเงิน จะนำพาโชคมาให้ นะคะ ธุรกิจไปเกี่ยวข้องยกตัวอย่าง คุณอาจจะทำธุรกิจร่วมกันกับเครือญาติ คุณอาจจะทำธุรกิจไปเกี่ยวข้องอสังหา นั่นแหละค่ะ คืออาจจะมีโอกาสจากนี้เป็นต้นไปละ จะนำพาโชคเงินมาสู่ตน นะคะส่วนในบางเคสในเรื่องของงานเนี่ย ใครที่รอผู้หลักผู้ใหญ่ นะฮะรอข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะกำลังมีโอกาสได้ข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องของสายงาน หรือบางท่านรอข่าวดีจากลูกค้ามาจากการติดต่อเจรจาการตกลงเงื่อนไข การต่อรองอะไรใดๆก็จะมีโอกาสที่ดีด้วย จะมีโชคเกิดขึ้น จะมีโอกาสช่องมีรายได้เกิดขึ้น มีรับทรัพย์เกิดขึ้นนะคะการเงินจะมีโชคทางการเงิน นะคะช่วงนี้การเงินของคุณบางท่านจะมีโอกาส ยกตัวอย่างบางท่าน ขายบ้านได้ บางท่านได้เงินมาจากทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดก บางท่านใครจะต้องการซื้อขาย ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางก็จะมีจังหวะซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้าน ได้ด้วย ใครที่ต้องการบุกเบิกธุรกิจร่วมกันกับเครือญาตินะคะทำอะไรร่วมกันกับเครือญาติก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น นะคะการค้าการขาย การค้าการขายการตกลงการเจรจาตกลงต่อรองอะไรใดๆนะคะเงินมาทั้งนั้นนะคะเงินมาทั้งนั้นของชาว มาก่อนช่วงนี้ นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงซะก่อน มันต้องมีจุดเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างซะก่อนนะคะหรืออาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะตรงนั้นด้วย ส่วนในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายจะไปกับเครือญาตินะคะ ค่าใช้จ่ายปรับปรุงซ่อมแซมบ้านได้นะช่วงนี้ใครที่เหมาะใครที่จังหวะช่วงนี้อยากจะปรับปรุงอยากจะซ่อมแซมบ้านก็จะมีจังหวะ ชาวมังกรช่วงนี้ในหลายๆท่านจะมีการเดินทางไกลชีพจรลงเท้าการไกลบ้าน บางทีคุณอาจจะไกลบ้านก็คือการโยกย้ายบ้านบางทีคุณไกลบ้านเพราะหน้าที่การงานนะคะในช่วงจังหวะนี้นะ ส่วน ในเรื่องของความรักค่ะคู่รักครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางหรือโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัย ทั้งชั่วคราว <laughs> ได้ไหมได้นะคะ คู่รักครอบครัว ปัญหาสุขภาพ ระวังปัญหากับคู่สุขภาพกับคู่ได้นะคะตรงนี้แต่ก็อาจจะหมายถึงเครือญาติได้เช่นกันนะคะปัญหาสุขภาพของเครือญาติ รวมไปจนถึงคู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องการจัดการไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์ นะคะจัดการไปในเรื่องของบ้านด้วยอีกต่างหาก ส่วนชาวโสดจะมีความรักเข้ามาบางท่านได้รักเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว นะคะและบางท่านก็จะมีโชคจากความรักด้วยเช่นกัน นะคะชาวโสดบางท่านก็จะมีโชคจากความรักได้ ส่วนคนที่มีปัญหาความรักใครก็ตามที่อึดอัด ที่ลากยาวที่ยืดเยื้อที่คาราคาซังอะไรก็ตามที่มันไม่ชัดเจนอะไรก็ตามที่แบบว่าอยู่ในปัญหาของการที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้คุณก็ต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจบางท่านจะมีเกณฑ์การห่างเหิน ส่วนบางท่านระวังช่วงนี้จะปะทะกันนะคะระวังการปะทะด้วย อะไรที่มันแบบว่าอยู่ในเบื้องลึกอะนะคะบางทีบางครั้งบางคราวอะไรที่มันเป็นในเบื้องลึกจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันปกปิดปิดบังมันจะแสดงผลขึ้นมานะคะมันจะแสดงผลขึ้นมาทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวมังกรช่วงจังหวะนี้ค่ะจะเป็นยังไงบ้างชาวมังกรใครจะบุกเบิกทำสิ่งใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้หรือคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงช่วงจังหวะนี้ก็จะเป็นโอกาสนะเพราะช่วงดวงชะตาของชาวมังกรช่วงนี้ มันจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทั้งเรื่องของการงานและก็เรื่องของการเงินหมดเลยนะคะอ่ะมาดูกัน ชาวมังกรค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะ มังกรระวัง อารมณ์ปะทะอารมณ์เหนื่อยกับคนในบ้านผู้ใหญ่ในบ้านได้หมดหรือผู้ใหญ่ในสายงานได้ทั้งนั้นนะคะแต่ตรงนี้ก็ฟ้องมาแล้วว่าเป็นบ้านนะคะเป็นบ้านหรือบางท่านช่วงนี้อาจจะเหนื่อยกับคนในครอบครัวก็ได้หรือคุณอาจจะไม่ได้เหนื่อยกับคนในครอบครัวแต่คุณกำลังจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่คุณพยายามเริ่มสร้าง นะคะร่วมกันกับคนในครอบครัวอย่างเงี้ยก็เป็นจังหวะด้วยเช่นกันการเงินจะมีโชคเข้ามา การเงินจะมีโอกาสบางท่านจะได้ลงทุนธุรกิจใหม่ๆบางท่านการค้าการติดต่อการขายนะคะกับลูกค้าต่างๆนานาข้อตกลงอะไรต่างๆนานาจะนำพาการเงินมาสู่ตนนะคะรวมไปจนถึงบางท่านก็จะมีโชคจริงๆนะคะโชคทางการเงินแต่โชคทางการเงินมันอาจจะมาจากการติดต่องานเจรจาการงาน นะคะส่วนบางท่าน ส่วนบางท่านนะคะจะมองว่าคุณอาจจะกำลังมีโชคการเงินมาจากเงินเก่าๆก็ได้นะ คะเงินเก่าๆเงินมาจากทรัพย์สินสินทรัพย์ขายบ้านขายที่ อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะขายบ้านขายที่ใครจะบุกเบิกอ่ะค่าใช้จ่ายก็เช่นกันนะคะตรงนี้มันมาจากการกระทำก็หมายถึงเวลาของคุณคุณอาจจะบุกเบิกคุณอาจจะลงทุนธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะนั่นเป็นจังหวะของการเริ่มต้นการค้าการเจรจางานนะคะต่างถิ่นแดนไกลใครที่ทำงานไปเกี่ยวข้องกับทางไกลหรือใครที่จะต้องไปไกลบ้านก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะจะมีโอกาสที่ดี โชคทางไกลมา โชคเงินเก่าๆมานะคะตรงนั้นด้วยเริ่มต้นงานใหม่ก็น่าจะส่งผลดีกับคุณใครที่ต้องไปเริ่มต้นงานใหม่ๆอย่างน้อยๆบริวารเพื่อนร่วมงานใหม่นะคะน่าจะส่งผลดีกับคุณเพราะบางท่านต้องเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้น ส่วน ชาวมังกรอีกหนึ่งเรื่องระวังปัญหากับผู้ใหญ่ใกล้ชิดใกล้ตัวผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงผู้ใหญ่ในบ้านมีเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายได้เช่นกัน ส่วนสำหรับคู่รักครอบครัวระวังสุขภาพร่างกายของคู่ นะคะหรือรวมไปจนถึงช่วงนี้อาจจะมีเหตุการณ์ผ่าตัดผ่าเจาะรักษาสุขภาพ นะคะเหตุผ่าตัดผ่าเจาะการรักษาสุขภาพรวมไปจนถึงคู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวารไปจ่ายในเรื่องของการทำบ้านปรับปรุงบ้านนะคะรวมไปจนถึงถ้าใครอยากจะได้บ้านใหม่มีโอกาสได้บ้านใหม่ นะคะรวมไปจนถึงคู่รักครอบครัวก็อาจจะหมายถึงเดินทางระยะสั้นๆก็ได้ ตรงนี้มีเกณฑ์การเดินทางได้หมดส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักอะไรต่างๆนานาที่มันไม่ชัดเจนที่มันอึดอัด นะคะระวังมีเหตุการณ์ปะทะกัน แล้วก็บางท่านจะมีเกณฑ์การห่างเหินต่อกันด้วย นะมีเกณฑ์การห่างเหิน การห่างไกลการเลิกลา อะไรที่มันเป็นไฟสุมขอนในบ้าน นะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นไฟสุมขอนอะไรก็ตามที่มันแบบ มันเป็นคลื่นใต้น้ำอะนะคะช่วงนี้ระวังการระเบิดอารมณ์ใส่กันนะคะระวัง การระเบิดอารมณ์ใส่กัน ส่วนชาวโสดจะมีโอกาสพบรักทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะสำหรับชาวโสดบางท่านจะได้คู่ ได้มิตรภาพใหม่ๆดีกว่าบางท่านจะมีโอกาสแบบว่ามีความรักเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวก็มีนะคะสำหรับชาวโสดนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชาวมังกรจะเป็นยังไงบ้าง แต่ละเรื่องของคุณนะเอาคร่าวๆนะครับ ตั้งแต่ดาวอาทิตย์ มาสถิตภพนี้แต่สิ่งสำคัญเลยค่ะ นะคะสิ่งสำคัญเลย ชาวมังกรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องใครทำธุรกิจร่วมกันกับเครือญาติใครทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใครทำธุรกิจพวกรับเหมาทุบตึกก่อสร้างอะไรต่างๆนานาอันนั้นเด่นใครต้องการขายบ้าน โอกาสมาใครต้องการปิดหนี้บ้านโอกาสมาใครต้องการ อยากจะมีบ้าน โอกาสก็มาบ้านรถได้ นะคะบ้านรถได้ มาดูในเรื่องของงานค่ะ การเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง โอกาสงานใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆหุ้นส่วนใหม่ๆมิตรภาพใหม่ๆสังคมใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่ จะนำพาโอกาสชีวิต นะคะของชาวมังกร ส่วนใครที่จะบุกเบิกธุรกิจของตัวเองมีโอกาสได้บุกเบิกธุรกิจของตัวเองมากๆการบุกเบิกร่วมกันกับคนใกล้ตัวได้ใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวกับคุณ นะคะจะส่งผลดีกับชาวมังกรใครออกงาน ตัดสินใจได้ออกค่ะ ใครที่มีปัญหางานก่อนหน้านี้ได้ตัดสินใจออกงาน นะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของชาวมังกรจริงๆส่วน ใครที่อยากจะไปต่างถิ่นแดนไกล ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้ไกลบ้านแล้วก็ได้ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลเกิดขึ้น นะคะ ธุรกิจอสังหาเด่นมากๆเลยอะตัวเองนะคะดาวอาทิตย์ไปเล็งงาน และดาวอาทิตย์สถิตภพพันธุธุรกิจอสังหารับเหมาก่อสร้างทุบตึก นะรีโนเวทบ้านขายได้หมดทั้งนั้น นะคะตรงนี้ด้วยธุรกิจแบบนี้ ช่วงนี้หรือคุณทำอาชีพแบบพวกประมาณนี้นะทำอาชีพประมาณนี้ทำอาชีพพวกวิศวะอะไรก็แล้วแต่ นะคะช่วงจังหวะนี้ดีนะคะช่วงจังหวะนี้ดีด้วย ส่วนบางเคสจะมีเกณฑ์การปรับการโยกการย้ายอยู่ดีๆคำสั่งโยกคำสั่งย้ายออกมาแล้วปุบปับฉับพลันแล้วรวมไปจนถึงบางท่านถ้ามองในมุมอีกมุมมองอ่ะ บางท่านได้ออกงานนะคะบางท่านได้ออกงาน แต่บางท่านได้โยกย้ายไปไกลๆนะคะการปรับโยกปรับย้ายปรับโปรโมทปรับตำแหน่งบางท่านได้ไปในเรื่องของความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆที่ไกลๆนะคะตรงนั้นด้วยหรือคุณอาจจะเดินเรื่องตัวเองก็ได้ฉันอยากจะโยกย้ายนั่นแหละค่ะคุณก็อาจจะมีเกณฑ์การได้โยกย้ายสำเร็จ นะคะสำเร็จ ใครที่มีข้อตกลงธุรกิจใครที่มีข้อตกลงในเรื่องของงานใครที่มีกำลังจะมีในเรื่องการสัญญาว่าจ้างงาน จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะทิศทางที่ดีมากๆนี่คือเรื่องของงานนะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณจะนำพาโอกาส นำพาความสำเร็จนำพาความรุ่งโรจน์รวมไปจนถึงคุณพยายามทำอะไรตรงนี้ณปัจจุบันสิ่งที่คุณเพียรพยายามเริ่มสร้างบุกเบิกลุยมันก็คือความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ ระวังปัญหาคนใกล้ตัวนะในสายงานนะคะ ใครที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอะ ปัญหาการขัดแย้งได้หมด เหนื่อยกับผู้ใหญ่ได้หมด การเงินค่ะมังกร อาทิตย์โยกถึงเงิน ช่วงนี้ได้บ้านใหม่ ได้ปรับปรุงบ้านใหม่ ได้รถใหม่ ได้ลงทุนอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆธุรกิจใหม่ใครจะลงทุนช่วงนี้จังหวะการลงทุนเพราะการเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นรวมไปจนถึงธุรกิจอะไรใดๆก็ได้อย่างที่กล่าวไว้แล้ว ก่อนหน้านี้ และก็บางท่านงานใหม่ส่งผลดีมากๆเลยในเรื่องของการเงิน นะคะรวมไปจนถึงพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้เจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาด้วย นะคะ รวมไปจนถึงคุณอยากจะขยับขยายช่องทางรายได้ของคุณอะ บางทีต้องการขยับขยายบางทีทำอะไรแบบเดิมๆไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วเพราะบางท่านทำธุรกิจแต่ไม่ได้เปลี่ยนธุรกิจแต่เราต้องมีการปรับเปลี่ยน ธุรกิจของเรา นะคะรวมไปจนถึงที่ทำกินใหม่ๆโอกาสก็มาส่วนชาวมังกรใครอยากขายที่จะมีโอกาสได้ขายที่ขายทางใครจะเอาบ้านมีโอกาสได้บ้านบ้านตรงนี้คือที่ทำกินได้ที่อยู่อาศัยได้คอนโดได้ นะคะบางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการยกย้ายไปไกลๆด้วย ช่วงจังหวะนี้นะ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายกับคนในบ้านค่าใช้จ่ายการเดินทางค่าใช้จ่ายการลงทุน นะคะ ค่าใช้จ่ายคนใกล้ตัว ค่าใช้จ่ายสุขภาพ มาทั้งนั้นเลยค่ะค่าใช้จ่าย ใครรอเงินอะไรเก่าๆอยู่คะ จะมีโอกาสได้เงินเงินปันผลเงินโบนัสเงินออกจากงานเงินออกเงินถูกจ้างออกอะไรอย่างนั้นได้หมด ได้หมด ใครอาชีพเซลล์ช่วงนี้ต้องหมั่นขยันติดต่อสื่อสารนะเงินจะมานะคะใครอาชีพนักการตลาดนักเซลล์ โอ้แล้วก็โดยเฉพาะเด่นมากๆเลยใครจะจับธุรกิจอสังหาหรือใครทำธุรกิจอสังหา นะคะเป็นธุรกิจอสังหาได้เพราะ บ้านเล็งงานอย่างเงี้ยงานไปเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาอย่างเงี้ยโอกาสก็มานะคะ ขายบ้านมือสอง ปรับรีโนเวทบ้านขาย ทำโครงการบ้าน ปรับปรุงบ้านปล่อยให้เช่าเงินก็มาทั้งนั้น จุดเปลี่ยนแปลงของชาวมังกรจากนี้เป็นต้นไปคุณกำลังจะมีโอกาสความเจริญความรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นคำว่าความเจริญความรุ่งเรืองการหาเงินหาทองมันต้องมาจากตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงมันมาจากการขนขวายตัวเองมันมาจากการได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับตัวเองด้วยนะคะแต่การหาเงินอย่าหาไปในทิศทางที่ผิดเท่านั้นก็พอ นะคะอย่าหาไปในทิศทางที่ผิดแค่นั้นก็เพียงพอละ โอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะ การทำอะไรการลงทุนอะไร วางแผนก่อนก่อนที่จะลงทุนด้วยเช่นกัน นะต้องวางแผนก่อน ไม่ได้บอกอู้เธออยู่ดีเธอลงทุนเธอไม่ได้วางแผนเธอไม่เตรียมการมันก็ไม่ใช่ นะคะตรงนั้นนะต้องวางแผนก่อน ค่าใช้จ่ายมีในเรื่องสุขภาพนะ ดาวอาทิตย์ไปสถิตภพพันธุดาวเจ้าเรือนพันธุมาสถิตปัตตานีแล้วมาเล็งรักตัวเองก็ระวังค่าใช้จ่ายเรื่องของบ้านเรื่องสุขภาพคนในบ้าน มาดูในเรื่องของโชค ต่อไปนี้มาก่อน งานต่างๆความรู้ความสามารถต่างๆการ present ผลงานต่างๆงานอยากจะเปิดร้านค้าร้านขายร้านบริการร้านอะไรของคุณ นำพาความเจริญนำพาความสำเร็จโกยทรัพย์โกยเงิน นะฮะการเงินจะมีความเขาเรียกว่าการเงินจะมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นจะมีรายได้ที่เข้ามาที่ดีนะคะนั่นก็เรียกว่าโชคใครที่คิดจะเสี่ยงโชคโอ้โหเลขที่บ้านเลขที่อายุคนในครอบครัวก็ยังได้เลยค่ะ นะคะตรงนี้มีดวงโชคด้วยเข้ามาให้เห็นด้วยหรือคุณคิดจะตัดสินใจการลงทุนเสี่ยงๆแต่การลงทุนเสี่ยงๆอย่าผลีผลามเราต้องรอบรู้เราต้องรอบคอบเท่านั้นเองถ้าคุณจะลงทุนเสี่ยงๆและก็บางท่านช่วงนี้จะมีโชคงานทางไกลธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลนะคะการติดต่อต่างถิ่นแดนไกลที่มันเป็นความสำเร็จ นะคะเป็นความสำเร็จด้วย แล้วก็บางท่านช่วงนี้จะได้เงินเก่าๆบางสิ่งบางอย่าง นะคะช่วงนี้ชีพจรจะลงเท้า เมื่อก่อนใครอยากเที่ยวใครอยากเดินทาง หรือบางท่านต้องเดินทางไปเกี่ยวข้องกับการงานจริงๆนะคะก็จะมีโอกาสด้วยนะบางท่านต้องเดินทางไปติดต่อการงานหรือคุณอยู่ไกลบ้านไกลเมืองคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางกลับมา ประเทศไทยได้ไหมได้อันนี้นะคะอันนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะบางท่านจะมีในเรื่องของการจัดการธุรกรรมเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ไหม นั่นแหละค่ะคือประเด็นนะคือประเด็นใครอยากขายบ้านเก่าได้ขาย ใครอยากขายรถเก่าได้ขาย <laughs> ช่วงนี้นะคะระวังสุขภาพร่างกายผู้หลักผู้ใหญ่คนในบ้านคนในครอบครัวการผ่าตัดการผ่าเจาะการรักษาสุขภาพจะเกิดขึ้น นะแต่ถ้าต้องรักษาก็จะต้องดีขึ้นหรือคุณเองก็ได้คุณอาจจะมีเกณฑ์การรักษาสุขภาพหรือคุณไม่ได้รักษาสุขภาพแต่ช่วงนี้คุณอยากจะผ่าเจาะผ่าสันอยากฉีดนู่นเติมนี่นั่น นะคะอันนี้ก็คือโอกาสด้วยเช่นกันของชาวมกรนะ คะ ความวิตกกังวลอะไรใดๆ ไม่ว่าต่อก่อนหน้านี้จะตัดสินใจอะไรไม่ได้ใดๆหรือความวิตกกังวลอะไรใดๆต่อไปนี้จะมีจุดเปลี่ยนจะมีในเรื่องการตัดสินใจ นะคะ คนในบ้านคนในครอบครัว สุขภาพร่างกายนะคะ ในช่วงนี้ หรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะสุขภาพร่างกายนะคะ แล้วก็ใครหวังอยากจะขายที่ขายทางมีโอกาสได้ขายหรือช่วงนี้ก็ได้คุณอาจจะกำลังปรับปรุงบ้านของคุณก็ได้เพื่อขายปรับปรุงคอนโดเพื่อขายอย่างเงี้ยโอกาสมาทั้งนั้นเพราะบางท่านต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย มาดูในเรื่องของความรัก เพราะมีในเรื่องของบ้านครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง มาดูในเรื่องของความรัก คู่รักครอบครัว มังกร อาจจะได้เดินทางปุบปับ ใครอยากจะปิดหนี้ คุณอาจจะกำลังมีโอกาสช่องทางรายได้อะทำให้คุณสามารถปิดหนี้ได้อะถ้าคุณจะต้องการปิดหนี้หรือคุณมีหนี้มีสินอะไรก็ตามคุณก็จะมีโอกาสช่องทางการเงิน นะคะคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวรังสุขภาพร่างกายของคนในบ้านนะ แล้วก็ในช่วงนี้การเงินอาจจะไปกับคนในครอบครัวได้เช่นกันด้วยใช่ นะคะหรือช่วงนี้อาจจะหมายถึงอะไร คุณอยากจะมาเริ่มต้นทำงานร่วมกันกับคนในบ้านล่ะ ภายในครอบครัวกันล่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นน่ะ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นมันคือสิ่งดีรวมไปจนถึง กับบริวารก็ได้กับคนในครอบครัวได้นะคะ แต่ถ้าเรื่องไม่ดีมองเห็นก็คือเรื่องของสุขภาพมา เป็นเรื่องของเครือญาติรวมไปจนถึงคุณด้วย ใครขัดแย้งกับเครือญาติล่ะ ใครที่มีการขัดแย้งหรือใครที่ต้องแบบว่าคุณอาจจะไม่ได้ขัดแย้งแต่คุณจะต้องมีการจัดการในเรื่องของเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ อะไรอย่างนั้นน่ะก็จะต้องมีการจัดการในเรื่องเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ต่างๆนะคะที่ทางที่ดินบ้านอสังหาได้หมดใครอยากจะเอาที่ทำกินใหม่มีโอกาสมากๆเลยค่ะถ้าคุณอยากจะบุกเบิกเริ่มต้นมองหาที่ทำกินหรือขยายที่ทำกินนะคะของชาวมังกรจะมีเกณฑ์การขยายที่ทำกินเงินก็จะไปกับการที่ทำเงินก็จะไปกับที่ทำกินนี่แหละ นะคะช่วงนี้ มีเงินก็อย่าไปให้ใครยืมด้วยนะ ระวังลูกหนี้เหนียวหนี้นะคะ บอกก่อน ใครที่มีคดีความทางการเงินใครที่จะไปฟ้องร้องใคร ใครที่มีเจอถูกหลอกถูกลวงถูกโกง ก็น่าจะมีอะไรที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือคุณกำลังจะได้จบสิ้นจบปัญหาตรงนั้นนะคะตรงนั้นด้วยนะอันนั้นอีกหนึ่งเรื่องของชาวมังกร โอเค ระวังสุขภาพอย่างเดียว ระวังปัญหาเหตุปะทะรวมไปจนถึงตรงนี้อาจจะไม่ใช่คนในบ้านอาจจะเป็นการออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานแล้วได้เริ่มงานใหม่ ได้ทำธุรกิจใหม่ๆนะคะหรือบางท่านอาจจะหมดวาระงานก็หมายถึงตัวเองอาจจะแบบว่ารีไทร์ตัวเองอย่างเงี้ยนะคะอยากจะมาบุกเบิกธุรกิจส่วนตัวก็จะมีจังหวะได้บุกเบิกธุรกิจส่วนตัว ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังการจบการเลิกลา อะไรที่เป็นไฟสุมขอนอะไรที่คาราคาซังอะไรที่ยืดเยื้อคาราคาซังอะไรที่มันอึดอัดอยู่ในใจระวังเหตุมันจะระเบิดตรงนี้ เรื่องมันจะเกิดตรงนี้นะคะเหตุระเบิดอารมณ์กันปะทะกันเรื่องมันจะเกิดขึ้นกับความรักที่มันเหนื่อยกับความรักที่มันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีแต่ปัญหาจบ ลังจบลังเลิกลา ไม่ว่าการจบการเลิกลาของคุณกับเขาเป็นแฟนกันหรือคุณอยู่กินกันกับเขาก็ตามระวังการจบการเลิกลา นะคะความรักความสัมพันธ์ เพราะมันเหมือนกับว่ามันถึงนาทีที่แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนแปลงหรือถึงนาทีที่แบบว่า ทุกอย่าง มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังละ หรือตรงนี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หมดใจละหมดไฟละ นะคะไปมีทางเลือกใหม่ละก็นั่นแหละค่ะคือจุดเปลี่ยนของชาวมาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูชาวโสดกัน มีรักไหม ดูชาวโสดคร่าวๆ ชาวโสด อาจจะได้พบรักจากสายงานนะเนี่ยหรืออยู่ดีๆคุณจะมีรักเข้ามาก็มีค่ะ นะคะอยู่ดีๆจะได้รักเข้ามาเลยอะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้อ้าว แต่ถ้าคุณไปแอบชอบใครเราก็มองว่าคุณก็จะแสดงตัว คือไม่อยากจะเก็บอารมณ์ไว้แล้วอะเหมือนกับฉันอยากจะแสดงตัวแล้วอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนเช่นกัน คนที่เข้าหาคุณน่าจะเป็นคนที่รู้จักคุณก็ได้ นะคะรู้จักคุณไปเกี่ยวข้องกับการทำงานก็ได้ค่ะ นะคะตรงนี้ได้หมด อยากจะแสดงตัวแล้วอยากจะประชิดตัวแล้วอยากจะแบบว่ารักจู่โจมอะไรอย่างนั้นได้ไหมได้ นะคะตรงนี้แต่ส่วนบางท่านก็ไม่อยากจะเปิดใจความรักก็มีนะ เพราะบางท่านจะแต่งกับงานแล้วล่ะ แต่ตรงนี้เขาฟ้องมานะบางท่านกำลังจะมีโชคในเรื่องของความรัก กำลังจะมีโอกาสในเรื่องของความรักการเริ่มต้นรัก นะคะแต่ก็จะมองว่ามาจากการติดต่องานติดต่อธุรกิจ นะคะหรือคนที่แอบชอบคุณอะไรอย่างนั้น โอเครักใหม่ เข้ามาแล้วค่ะมาก่อน ต้องชี้แจงด้วยนะว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะพื้นชะตาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ มาดูกันค่ะ บางท่านก่อนหน้านี้เหนื่อยกับความรักมามากๆเลยชีวิตเรา นะ จะเริ่มต้นรักกับใครใหม่ๆมันก็ยากมันก็ไม่อยากจะเหนื่อยใจบางทีก็แต่งกับงานจริงๆแต่บางท่านกำลังจะมีคนใช้ความพยายามค่ะ ใช้ความพยายามที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณเนี่ยใช้ความพยายามที่จะจีบคุณโดยเฉพาะบางท่านอาจจะกลายเป็นคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นแต่ที่รู้สึกได้ว่ามกรกำลังจะมีโอกาสสานสัมพันธ์กับความรักทางเลือกใหม่รักคนไกลได้คนมีตำหนิได้กำลังจะเข้ามานะคะรักทางไกลรักคนมีตำหนิโอกาสมาทั้งนั้น นะคะ ช่วงนี้ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหลายๆราศีด้วยนะ มังกรก็หัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันค่ะ ความรักมาค่ะ อาจจะยังไม่ชัดเจนซะทีเดียวได้ นะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณกำลังจะมีโอกาสพบรักทางเลือกใหม่ๆ ของชาวมังกร จากคู่ค้าคู่เจรจาคู่ธุรกิจจากต่างถิ่นแดนไกลจากการไปเดินทางไกลไปเริ่มงานใหม่ ได้ นะคะแต่ก็ให้ดูด้วย ว่ารักเนี้ยเป็นรักที่เราเป็นมีตัวเลือกหรือเปล่าเราไปเป็นตัวเลือกเขาหรือเปล่าให้ดูด้วยก็หมายถึงถ้าเราเป็นตัวเลือกเขาก็ย่อมหมายถึงว่าเขามีคนเลือกเยอะแยะ หรือเขามีคนอื่นก็ต้องดูด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหนื่อย จุดเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นขึ้น จุดสิ้นปัญหาได้เริ่มต้นขึ้น จุดได้เริ่มต้นบุกเบิกสิ่งใหม่ๆมันจะทำให้ชีวิตของคุณค่ะนะคะบางท่านได้ลืมตาอ้าปากก็ชั่วโมงนี้แหละบางท่านก็จะได้มีโอกาสอะไรดีๆก็ชั่วโมงนี้ใครต้องการขายทรัพย์ขายสินก็จะมีโอกาสได้ทรัพย์สินใครต้องอยากจะมองหาที่ทำกินใหม่ก็อาจจะมีโอกาสได้ที่ทำกินใหม่ธุรกิจบางอย่างธุรกิจอสังหาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็อาจจะนำพาความมั่นคงมาสู่ตน ด้วยเช่นกันความรักระวังนิดนึงปัญหามาค่ะ นะคะความรักระวังปัญหามามากๆเลยสำหรับคนที่มีปัญหานะ ส่วนบางท่านได้จับธุรกิจร่วมกันกับเครือญาติ ก็เด่นๆก็คือตรงนี้อสังหาใครอยากจะขายที่ขายทางต้องได้ขายใครอยากจะได้บ้านได้ที่ต้องได้ที่ทำกินด้วย นะคะได้ที่ทำกินต่อไปนี้การเปลี่ยนแปลงของคุณจะนำพาโชคใหญ่มาให้ นะคะ โอ้ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มีความมุ่งมั่นขอให้มีความตั้งใจโชคใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวมังกรอย่าลืมนะคะว่าเดี๋ยวดาวราหูก็ย้ายด้วยในจังหวะที่ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้บางท่านจะมีโชคใหญ่ๆงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆนำพาการเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาให้นะคะตรงนั้น โอเค นะคะ คนโสดมีโอกาสได้พบรักแต่ให้ดูไว้ก่อน นะคะว่ารักที่เข้ามาเขาจะชัดเจนกับคุณไหม มาแบบไม่ประชิดตัวอย่างเงี้ยนะคะบางท่านจะมีโอกาสความรักแบบนั้น มีคนพยายามติดต่อสื่อสารกับคุณนะ ส่วนคนที่มีปัญหาความรัก ระวังนิดนึงนะคะแล้วก็ภายในครอบครัวชาวมังกรระวังมีใครมีปัญหาสุขภาพด้วยนะ ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะชาวมังกรนะคะในช่วงจังหวะนี้ดาวอาทิตย์เขาเป็นมหาอุดก็ไปกระตุ้นอะไรเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่เรื่องของบ้านเรื่องของความมั่นคงเรื่องของงานเรื่องของเงิน เรื่องของสุขภาพ นะคะ ก็เอาใจช่วยทุกท่านชาวมังกรปีนี้ต้องดีอยู่แล้วโอกาสมานะคะโอกาสมา ทำอะไรให้ถูกที่ถูกทางลุยก็ลุยสร้างก็สร้างเริ่มก็เริ่ม นะคะอย่าไปข้องเกี่ยวกับ สิ่งที่ยั่วยุก็แล้วกันแค่นั้นเองอะไรที่มันผิดดวงคนจะรวยจะเกิดขึ้นจากนี้ไปเพราะว่าช่วงนี้มันคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆช่วงนี้นะคะใครที่ เพิ่งเข้ามาติดตามรับฟังรับชมก็อยากจะอธิบายว่าการเปิดทำนายเป็นการเปิดทำนายแบบสาธารณะนะคะยิ่งโดยไพ่ยิปซีด้วยแล้วอาจจะไม่ตรงกับบางท่าน นะคะแล้วก็ ขอบคุณ FC เก่าด้วย FC ที่ติดตามกัน FC ที่กดไลค์กดแชร์ให้ FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์คลิปไหนที่ท่านหาไม่เจอกดเข้าไปดูที่ช่องได้นะคะแล้วไว้เดี๋ยวกำลังจะทยอยลงคลิปสำคัญ สำคัญสำคัญลงไปแล้วคือราหูนะคะยังเหลืออีกดาวพฤหัสอีกดาวเสาร์อีกนะคะก็กำลังจะพยายามหาเวลาทยอยลงขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ